ปีที่แล้วออกมาอย่างนี้มันจะร่วงแบบว่าหนอนเอาไม่อยู่หนอนกับเพลี้ย
ฉีดยาฆ่าแมลงก็เอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่จ้ะ
ฉีดไปกี่รอบถึงว่าเพลี้ยแมลงมันเอาอยู่
ครั้งเดียวรู้สึกว่าจะเห็นผลอยู่นะ
ชุดแรกก็เอาอยู่
ฉีดครั้งเดียวเลยเหรอ
จ้ะ
เลย
จะเอาอยู่เลยเพราะว่ามาดูใบมันแล้วมันไม่มีเพลี้ย
ถ้ามีเพลี้ยมันจะเป็นยังไงฮะ
ใบเนี่ย เราจับอย่างเงี้ยมันจะเต็มเลยเนี่ยข้างล่าง
อ๋อเขาอยู่ใต้ใบ
จ้ะ อันนี้ไม่มีเลยเนี่ย
เอาแมกมากับลาวามาฉีดมะเขือพวงเป็นยังไงบ้างครับ
งามค่ะดีค่ะ
งามเหรอ
<laughs> ค่ะดอกดก ช่อใหญ่ด้วยค่ะมะเขือพวงถ้าจะสมบูรณ์จริงๆมันก็ต้องสี่เดือนถึงจะได้เก็บได้เกี่ยวอันนี้สามเดือนกว่าๆจะได้เก็บแล้วเนี่ยค่ะ
สามเดือนติดลูกเรียบร้อยแล้ว
ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
ศัตรูพืชเป็นไงบ้างมีไหม
เพลี้ยไอ้อะไรเขียวๆอ่ะที่เขาเรียก
ฉีดจักจั่น
จ้ะนั่นแหละมันจะเยอะหน่อย
แล้วหลังจากฉีดแมกมากับลาวาไปเป็นไง
ไม่มีเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณพี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาแมกมากับลาวามาฉีดมะเขือพวงเป็นยังไงบ้างครับ
งามค่ะดีค่ะ
งามเหรอ
<laughs> ค่ะดอกดก ช่อใหญ่ด้วยค่ะ
ช่อใหญ่เหรอ
ค่ะ
ช่อตัวไหนใหญ่เนี่ย
เนี่ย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  เนี่ย
โอ้โหลูกลูกก็ใหญ่นะ
ช่อใหญ่ จ้ะ
เมื่อเช้าผมกินน้ำพริกมาไม่ลูกใหญ่ขนาดนี้นะ
<laughs> ช่อใหญ่จ้ะ
อันนี้ฉีดมากี่รอบแล้วครับนี่
สามรอบแล้วจ้ะ
มันมันต่างจากไม่ฉีดไหม
หมูปีที่แล้วมันใบเหลืองอ่ะเพลี้ยเยอะใบเหลืองกรอบปีนี้ใบเขียว
ปีนี้ล่ะ
ใบเขียวค่ะ
ใบเขียวใบเหลืองไม่มี
ใบเหลืองไม่มีเลยค่ะ
และการติดลูกเป็นยังไงบ้างครับ
ก็คาดว่าน่าจะดกกว่าเก่าค่ะค่ะ
เริ่มออกดอกเนาะ
ค่ะเพิ่งเริ่มออกดอก
ฉีดมาตั้งแต่ยังยังอายุกี่วันเนี่ย
ประมาณสัก แค่แค่เอว
เข้าหัวแล้วนะตอนนี้นี่
จ้ะอันนี้สูงมากเลย
อายุกี่ปีแล้วครับตอนนี้
นี่ไม่ถึงสามเดือนละมั้ง
อ๋อเหรอ
ไม่ถึงสามเดือน
จ้า จ้า
ปกติเขาออกออกดอกออกติดลูกอายุกี่เดือน
มะเขือพวงถ้าจะสมบูรณ์จริงๆมันก็ต้องสี่เดือนถึงจะได้เก็บได้เกี่ยว
อ๋อ
อันนี้สามเดือนกว่าๆจะ ได้เก็บแล้วเนี่ยค่ะ
สามเดือนติดลูกเรียบร้อยแล้ว
ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้
ศัตรูพืชเป็นไงบ้างมีไหม
เพลี้ยเพลี้ยไอ้อะไรเขียวๆอ่ะที่เขาเรียก
ฉีดจักจั่น
จ้ะนั่นแหละมันจะเยอะหน่อย
แล้วหลังจากฉีดมากๆกับลาวาไปเป็นไง
ไม่มีเลยค่ะ
เหรอ
ค่ะ
ไม่มีหนอนมีเพลี้ยมาควรเลยเหรอของพี่นี่
ค่ะ ไม่มีเลยค่ะ
มันจะดีกว่าคนอื่นเขานี่
<laughs>
ถ้ามีเพลี้ยมันจะเป็นยังไงฮะ
มันมัน ใบเนี่ย เราจับอย่างเงี้ยมันจะเต็มเลยเนี่ยข้างล่าง
อ๋อเขาอยู่ใต้ใบ
จ้ะ อันนี้ไม่มีเลยเนี่ย จ้ะ
แล้วการออกดอกของเขาเป็นยังไงมั่งพี่
ดีนะเพราะว่ามันหลายดอกเหลือเกินต้นนึง
มันมันมันติดทุกข้อไหมพี่ลองดูซิว่ามันติดทุกข้อไหม
มันน่าจะทุกข้อนะ เนี่ย เนี่ยมันถี่เนาะ เนี่ย
ติดทุกข้อเลยเหรอ
เออ
วิธีอย่างนี้พี่ก็เก็บ ได้ทุกข้อเก็บได้ตลอดเลยสิ
เก็บได้ตลอดเลย
ทุกข้อคือติดดอกแล้วก็มีช่อดอกทุกข้อเลยนะ
จ้ะจ้ะติดเยอะแล้วนะเนี่ยเนาะ ไม่ได้มาหลายวัน
ฉีดแมกมาลาวาผสมยาฆ่าเพลี้ยแล้วมัน ที่ประทับใจยังไงฮะ
ก็รู้สึกว่ามันมันจะดีกว่าเก่าเนาะปีที่แล้วไม่ได้ใช้แมกมามันก็ มันไม่โพช่อมันไม่ใหญ่ขนาดนี้อ่ะ
ครับ
ที่สังเกตเห็น ที่แตกต่างคือช่อเขาจะใหญ่ใช่ไหม
จ้ะ ใบก็ใหญ่จ้ะใบก็ใหญ่
ช่อดอกนี่ใช่ไหม ไหนดูตรงนี้ใช่ไหมดูตรงช่อเขานี่ใช่ไหม
จ้ะจ้ะ
นี่ เนี่ยนะนี่ใช่ไหมช่อตรงนี้ใช่ไหมที่มันใหญ่นี่
จ้ะเนี่ยมันใหญ่กว่าปีที่แล้วเล็กๆเล็กเนี่ย
นี่เหรอ เล็กๆก็คือติดลูกก็ก็น้อยอะสิ
จ้ะ ลูกน้อย
ตอนนี้เห็นกิ่งกับแขนงมันดูอวบใหญ่นะ
จ้ะอวบใหญ่มากเลย
ต้นนี้ต้องบวบจังเนี่ย
เออต้นนี้อวบมากเลยเนี่ยโอ้โหต้นอย่างใหญ่เลยเนี่ยดู
โอ้โหเห็นยอดป่ะน่ะ
เออ
แปลงนี้ฉีดไปกี่รอบแล้วนะครับ
สามรอบอะจ้ะ
สามรอบ
จ้ะ
ปกติฉีดกี่วันครั้งครับ
สิบวัน
สิบวันครั้งหนึ่ง
จ้ะสิบวันครั้งหนึ่ง แต่เนี่ยมันห่างมาประมาณสัก ไม่ตกยี่สิบวันแล้วหรือเนี่ยไม่ได้ฉีด
ยี่สิบวันแล้วตอนนี้เพลี้ยแมลงมีไหมฮะ
ไม่มีไม่มีเนี่ย
ห่างจากยี่สิบวันแล้วยังหาเพลี้ยหาแมลงไม่เจอเลย
ก็ยัง จ้ะ ใบยังสวยอยู่
โอ้แต่ยอดออกอวบใบสวยมากเลยนะ
อืมใบสวย
ดูดิยอดนี่ผมชอบใจมากเลยนี่ใบก็อวบด้วย
ใบอวบ
เป็นอย่างนี้ทุกต้นเลยนะ
เนาะทุกต้นนะต้นนี้ก็สวยเนี่ย
ปกติจะติดเยอะแบบนี้ไหม
มันไม่น่าเยอะขนาดนี้นะปีที่แล้ว จ้ะ
อันนี้ติดเยอะผิดปกติว่าอย่างนั้นไหม
จ้ะแต่ไอ้ที่ปกติมันที่ติดติดแล้วมันจะช่อเล็กอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ
เออแต่ปีนี้มันใหญ่มากเลยเนี่ย
โอ้เออ
อย่างใหญ่เลยนะ
พวงออกมาคงจะพวงใหญ่นะ
เออเวลาเวลามันติดไอ้เต็มเต็มอะเนาะเวลามันลูกใหญ่ๆพวงใหญ่
เออ
มะเขือพวงราคาดีไหมฮะ
ร้อยกว่าก็มีนะร้อยห้าสิบก็มีนะ
ร้อยกว่าเลยเหรอ โอ้
โอ้ย
ปีที่แล้วได้ร้อยห้าสิบบาทไป
ครับ
สี่ตันกว่านะ
สี่ตันกว่า
จ้ะ
ไม่ต้องถาม
<laughs>
รับทรัพย์อื้อเลย
เออ
ตอนนี้ต้นก็สมบูรณ์ด้วยนะ
จ้ะ
แล้วก็ติดดอกติดลูกทุกช่อทุกต้นเลย
จ้ะ
พี่นึกยังไงที่เอาแมกมาลาวามาฉีดเนี่ย
ก็ก็ดูใน YouTube อะไรจ้ะ
เหรอ
จ้ะ
ใช้ตามเขาเหมือนกัน
จ้ะใช้ตามเขาอะจ้ะ
เหรอ
จ้ะ
คิดว่าจะดีเหมือนเหมือนในโฆษณาไหมฮะตอนซื้อมา
ดีจ้ะดีเลยจ้ะ
มั่นใจเลยว่าดีเลยใช่ไหมพอเห็นพอเห็นต้นเห็นยอดเห็นเห็นการแตกเออดอกแล้วนี่
<laughs> เออ จ้ะ จ้ะ
อืม
ตอนตอนแรกก็เอามาฉีดอะไรเห็นปลูกทั้งลำไยทั้งทุเรียนทั้งมะเขือตอน
ทีแรกก็จะลองทุเรียนนั่นแหละจ้ะ
อ๋อลองทุเรียน
มันมีอยู่สี่ห้าต้น
ครับ
ก็เลย
หลังจากลองทุเรียนแล้วทุเรียนเป็นยังไงบ้างฮะ
ดีใบใหญ่
ดีใบใหญ่ด้วย
ใบใหญ่ จ้ะใบใหญ่ด้วย
แล้วคิดยังไงถึงเอามาลองลำไยต่อ
ก็เห็นมันดีอะจ้ะ
โอ้
<laughs>
ทุเรียนดีลำไยก็น่าจะดีเหมือนกัน
จ้ะจ้ะ
แล้วลุกลามมาถึง
อืม
เออมะเขือพวง
มะเขือพวง
ลามมะเขือพวงเลย
<laughs> จ้ะ
อันนี้แสดงว่าแมกมากับลาวาใช้อะไรก็งามพูดได้ไหมอย่างนี้
จ้ะ ได้ได้ค่ะได้
ได้เลยพิสูจน์กับตัวพี่เองแล้ว
จ้ะ จ้ะ
ที่นี่อยู่ตำบลอะไรนะฮะ
ตำบลคลองหาดจ้ะอำเภอคลองหาด
คลองหาดอำเภอคลองหาดสระแก้ว
จ้ะมะเขือพวงถ้าดูดีๆก็เป็นปีเลยนะ
เป็นปีเลยเหรอ
จ้ะเก็บได้
โอ้
ยาวนาน
ต้นนั้นทำไมมาออกดอกเยอะไปดูหน่อยนิดหน่อยนะต้นนั้นนะ
<laughs>
ต้นเล็กๆทำไมออกดอกเยอะจัง
มันสวยทุกต้นเลยนะ
สวยทุกต้นเลย
เห็นเขียวๆอย่างนี้แล้วก็ชื่นใจเนาะ
จ้ะ
นี่เหรอที่ว่ามันเป็นพวงพวงใหญ่อย่างนี้เลยใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยพวงใหญ่จ้ะพวงใหญ่มากเลย
ปกติพวงไม่ใหญ่เหรอ
จ้ะปกติพวงนี้
แล้วสังเกตดูมันจะติดทุกข้อนะตัวที่พี่จับน่ะ
จ้ะ
มันไล่ข้อมาก็ติดทุกข้อทุกข้อเลยขึ้นมาเนี่ย
จ้ะจ้ะ
ปีที่แล้วปัญหาดอกร่วงกับปีนี้เนี่ยเป็นยังไงฮะเทียบกันได้ไหมฮะ
ปีที่แล้วออกมาอย่างนี้มันจะร่วงแบบว่าหนอนเอาไม่อยู่หนอนกับเพลี้ยแต่ปีนี้เอาอยู่
ทั้งที่ ฉีดยาฆ่าแมลงก็เอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่จ้ะ
แล้ว
ปีนี้เอาอยู่ใช่ไหม
จ้ะ
แล้วปีนี้เอาแมกมากับลาวามาผสมยาฆ่าแมลงไอตัวยาฆ่าแมลงนี้ใช้ตัวเดิมไหมหรือว่าเปลี่ยนตัว
เปลี่ยนตัวไปเรื่อยอะจ้ะเพราะว่ามันจับเออ
อ๋อสลับกลุ่มยาเพื่อไม่ให้เพลี้ยแมลงดื้อยา
จ้ะมันจับไม่ถูกสักทีอะ
ครับ
จ้ะ
ฉีดไปกี่รอบถึงว่าเพลี้ยแมลงมันเอาอยู่
ครั้งเดียวรู้สึกว่าจะเห็นผลอยู่นะ
ชุดแรกก็
ฉีดครั้งเดียวเลยเหรอ
เอาอยู่เลย
จ้ะ จ้ะเอาอยู่เลยเพราะว่า
มันจะดีขนาดนั้นเลยเหรอ
มาดูใบมันแล้วมันไม่มีเพลี้ย
โอ
ไม่มีอะไรรบก้วนเลย
จ้ะ
หมายความว่าหลังจากฉีดแล้วก็ต้องมาสังเกตที่ใบ
จ้ะ
ว่าเพลี้ยยังอยู่ไหม
จ้ะ
คือแปลงนี้มะเขือพวงนี้ห่างยายี่สิบวันแล้วยัง
ยัง
หาเพลี้ยแมลงไม่เจอเลย
จ้ะ
ปกตินี้ต้องสิบวันต้องเอาแล้ว
เอาแล้วจ้ะ บางทีก็เอาไม่อยู่
ครับ
แต่ฉีดต้นนี้สบายใจได้เลย
จ้ะ
ประทับใจไหมฮะอย่างนี้
จ้ะประทับใจจ้ะ
ยิ้มได้เนาะ
ใช้ได้เลยจ้ะเนี่ยต้นนี้ก็สวย
โอ้ต้นนี้สวยกว่าเพื่อนเลย
ช่อ ช่อใหญ่เบ้อเลย
โอ้ โชว์หนึ่งนี้น่าจะ เกือบ ห้าสิบลูกได้เนาะ
ได้สามช่อนี่น่าจะได้โล
นะโอ้
อืม
สามช่อโลเลย
น่าจะใช่
ครับเพราะช่อมันใหญ่เนาะ
จ้ะ เพราะเราลูกติ่งทั้งหมดเราถึงได้เก็บเนี่ย
ครับ
มันมันก็เลย
ขอให้ทุกเม็ดมันเต็มทั้งหมด
จ้ะ
เราจะเก็บ
จ้ะ
ผมดูมันเหมือนติดทุกข้อเลยนะ
ทุกข้อ
ดูดิดูจากยอดนะ
อืม
ทุกข้อติดแล้วเป็นช่อด้วย
จ้ะ
ไม่ใช่แบบว่าแขนงหนึ่งลูกหนึ่งอันนี้มันโอ้หลายสิบลูกเลย ต้นมันใหญ่
ต้นใหญ่อวบเนาะ
อวบดีนะ
จ้ะ
ปีที่แล้วอวบสู้ปีนี้
อวบมาก
เทียบกัน
ปีนี้ จ้ะปีนี้ดีกว่า
ดีกว่าเยอะเลยใช่ไหม
งามกว่า จ้ะ
ดูดูต้นมันสมบูรณ์นะมันไม่น่ามันถึงให้ผลผลิตลูกได้ดกดีจัง
<laughs>
ต้นหนึ่งมีหลายแขนงแล้วก็ติด ติดทุกข้อเลย
ดกมากเลยเนาะ ดูลูกนี้ลูกนี้ ต้นนี้ลูกเยอะ
คือที่พี่ประทับใจก็คืออีกอย่างคือมันติดดอกติดลูกเร็วใช่ไหมฮะ
จ้ะติดเร็ว
ปกติมันต้องสี่เดือน
สี่เดือนนะคะ
แต่ของพี่คืออันนี้สามเดือนแล้ว
สามเดือน
ถึงสี่เดือนใกล้สี่เดือนยังฮะ
ยังยัง
ยังเหรอฮะ
ประมาณสามเดือน ครึ่งนี่แหละ
สามเดือนครึ่ง
จ้ะ
สามเดือนครึ่งเนี่ย ถ้าลูกมาครบทุก ทุกอันนี้ก็คือเก็บได้ไหมอย่างนี้
อันนี้รออีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งโอ
จ้ะ
้
เพราะว่าพวกนี้ยังไม่ติด
ครับอ๋อให้มันเต็มทุกทุกลูก
จ้ะ
แต่มันไม่ร่วงเนาะ
ไม่ร่วงค่ะไม่ร่วง
เออมันดีมันไม่ร่วง ที่สำคัญ ติดก็ดีดอกก็ดก ราคาก็ดีอีก
<laughs> ราคาก็ดี
เข้าทางเจ้าของสวนเลย
ค่ะค่ะ จ้ะ